โอ้ย นี่ลืม ถืน สำบายดีพี่น้องป้องปาย อ้ายชายหญิง กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายประเทศไทยบ้านเฮาพร้อม และก็ทางโซนยุโรปเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับดุ่ยยูเซอร์ มื้อนี้ก็มิได้เพลิมากมาย มากินข้าวพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง เฮามา เฮามา มา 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 นี่พี่น้อง นี่ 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 <laughs> ซอยจุ ซอยจุ พี่น้องเอ้ย ซอยจุ ตับหวาน ซอยห่าง ซอยถี่ เดี๋ยว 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 เนื้อเฮาพี่น้อง นี่ เนื้อ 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 พี่น้องเอ้ย นี่ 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 พี่น้อง นี่ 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 เบิ่ง นี่พี่น้อง นี่ โอ้ย นี่ นี่ จ้ำแจ่วนะฮะ จุแจ่วขมๆ นะฮะพี่น้อง โอ้ย อาหารสิงโตพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ โอเค พี่น้องนี่ พี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ สุดยอด พี่น้องนี่ ตับหวาน ตับหวาน ผักมาแตง มา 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 พี่น้องมา นี่ ซอยห่างซอยถี่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ พี่น้อง นี่ นี่ ข้าวหวาน พี่น้องนี่ นี่ ซอยจุพี่น้องเอ้ย นี่ ตับเฮาพี่น้อง ตับเขา นี่พี่น้อง นี่ นี่ ของแซ่บ แจ่วขมๆ พี่น้องเอ้ย นี่ แซ่บเนาะ สุดยอด ตำแจ่ว เมื่อกี้ คือคำบรรยายนะ ซอยห่างซอยถี่ ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ ยึบเลย สบาย ตับเลยพี่น้อง ซอยจุตับหวานฮะพี่น้อง นี่ ตับหวานฮะพี่น้อง เบู ละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ย่ำมาผสมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ แต่ด้วยก็ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อ ยังไม่ทันอิ่มไปเลยดอกเผ็ดปานนั้น ฮ้อนกับปานนั้นพี่น้องเอ้ย อันกาแฟไฟมันรุนแรงนะจวดบึ้บเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ย่ามาพอสมาพอคนตะดึกขออนุญาตแบบคำจบคลิปลงสำนี้ก่อนจบขอให้ใส่ยิงทุกคนอยู่ดีมีแฮง พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเอาจะคำก่อน ฮ่าฮ่าภาชนะนายอำเภอ ซอยจุภาชนะนายอำเภอพี่น้องคืนฮึบ บ๊ายบายครับผม